ก่อนที่จะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวัน จันทร์ที่ 13 นะครับผม ตุลาคมนะครับพศ 2568 นะครับมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมวันนี้มาพบกันที่บ้านแสนสุขตำบลแสลงพันธ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้องนะครับถ้าเป็นไลน์นะครับเป็น ID นะครับ ID ก็ตามด้วยเบอร์โทรได้เลยนะครับร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับท่านไหนไม่สะดวกนะครับผมรบกวนรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะครับวันนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาชมสินค้ากันนะครับว่า ตอนนี้มีตัวไหน เหลือนะครับมีตัวไหนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาไล่ชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวนี้นะครับผมเป็น cross นะครับผมเป็น cross 2ทางนะครับ cross 2ทางของค่าย PN Audio Product นะครับนี่ครับรุ่น AC 22D นะครับตัวนี้ เป็น cross นะครับ cross อนาล็อกนะครับผมที่ให้เสียงนะครับเทียบเท่า cross ดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับทางแบรนด์นะครับผมทางแบรนด์การันตีมาแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับก็พูดไปตามเจ้าของแบรนด์แล้วกันนะครับผมซื้อมานะครับผมวันที่ 12 เดือน 8 นะครับ68นะครับผมก็อายุ ประมาณ 2 เดือนนะครับประมาณ 2 เดือนนะครับสภาพใหม่เอี่ยมสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้ตัดความถี่นะครับ X over อยู่ที่ 86 เฮิรตซ์นะครับตัวที่เป็น 100 เฮิรตซ์นะครับตัวที่เป็น 100 เฮิรตซ์จะเป็นตัว 3 ทางนะพี่น้องนะครับ2ทางจะเป็น 86 นะครับ ตัว 100 เฮิรตซ์นะครับผมจะเป็น 3 ทางนะครับ2ทางจะเป็นความถี่นี้นะครับพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายเลยนะครับท่านไหน อยากได้เสียงสะอาดสะอาดนะครับผมเสียงใสๆนะครับ ทั้งกลางทั้งแหลมนะครับเบสหนักๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมให้แนวเสียงสไตล์ cross ดิจิตอลนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับของใหม่อยู่ที่ 9,500 บาทนะครับของใหม่อยู่ที่ 9,500 บาทนะครับตัวนี้ ไม่ต่างกับพี่น้องได้ของใหม่เลยนะครับท่านไหนคิดจะซื้อของใหม่นะครับลองพิจารณาดูนะครับประหยัดได้ 3,000 กว่าบาทเลยพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับขายแค่ 6,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 6,500 บาทพร้อมส่งนะครับ PN Audio Product นะครับ ท่านไหนคิดจะซื้อของใหม่นะครับผมลองพิจารณาตัวนี้ดูนะครับเป็น cross อนาล็อกนะครับเล่นง่ายพี่น้องนะครับบางท่านเล่นดิจิตอลไม่เป็นนะครับ มาเล่นตัวนี้นะครับเล่นง่ายเลยนะครับผม แต่ให้เสียงเทียบเท่ากับ cross ดิจิตอลนะครับ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับผมจากราคามือหนึ่ง 9,500 บาทนะครับผม ซื้อมือ 2 ได้มือหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Power Amp Microtech นะครับ MT 4800นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมขาย 8,500คลิปนี้ผมลดนะพี่น้องแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานดีกว่านะครับท่านใดสนใจนะครับขอราคานี้เถอะพี่น้องนะครับผมแทบจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับผมแทบจะไม่เหลือเลยนะครับเอาแบ่งปันนะครับ Microtech MT 4800นะครับใช้งานได้ปกติ 3 ช่องนะครับ ช่องนี้ไม่ดังนะครับ ช่องนี้ไม่ดังนะครับ 3 ช่องนี้ดังปกตินะครับ พี่น้องท่านไหนเป็นช่างนะครับ ลองเอาไปเช็คดูได้นะครับนี่ครับ ได้มาสภาพนี้เลยพี่น้องนะครับ ใช้งานได้ปกติ 3 ช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งไม่ดังนะครับ ช่องหนึ่งไม่ดังบางทีก็ขึ้น protect นะครับ บางทีก็ขึ้นปกติเหมือนช่องอื่นนะครับ แต่ 3 ช่องนี้ดัง 100%นะครับ test เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แบ่งปันพี่น้องเอาแค่ 7,800 บาทพอนะครับ 7,800 บาทพร้อมส่งนะครับ Microtech นะครับ MT 4800นะครับผม 7,800 บาทพร้อมส่งนะครับ เอาแค่นี้พอพี่น้อง แล้วก็ MT 4400นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติเดิมๆเลยพี่น้องนะครับผม ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นตัวนี้นะครับผมใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ 6,800 บาทพร้อมส่งนะครับ 6,800 บาทพร้อมส่งนะครับ MT 4400นะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับนี่ท่านไหนสนใจเด้อนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ คลิปนี้ลดพิเศษแล้วนะครับ แล้วก็ Equalizer นะครับสายยาวนะครับ Hokutone นะครับ ตัวนี้รุ่น EQ 1231N นะครับ 1,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ และก็ cross ดิจิตอล Bose นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ AD48 นะครับ ตัวนี้ทางเจ้าของแบรนด์นะครับผม ปรับจูนเรียบร้อยนะครับ ผมมีให้เลือกหลายโปรแกรมนะครับท่านไหนอยากเอาไปใช้อยากเอาไปลองดูนะครับพี่น้องนะครับเซตไปหลายโปรแกรมนะครับ ไปเลือกใช้ได้เลยนะครับ Bose AD48 นะครับ 9,500 บาทนะครับสำหรับ cross ดิจิตอล Bose นะครับของใหม่ตัวนี้อยู่ที่ 15,500พี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็สภาพมือหนึ่งเลยนะครับ อายุงานนะครับไม่เยอะนะครับ น่าจะเดือน 2 เดือนเหมือนกันกับ cross PN เลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้ ครับ อายุงานไม่เยอะนะครับ ผมสติกเกอร์ไม่ขาดด้วยพี่น้องตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับ cross Bose นะครับใหม่เอี่ยมนะครับท่านไหนคิดจะซื้อของใหม่นะครับ ตัวนี้ประหยัดได้ถึง 5-6 พันเลยพี่น้องนะครับ ผมคุ้มแน่นอนนะครับท่านไหนที่จะซื้อตัวใหม่นะครับ cross ดิจิตอลนะครับ Bose นะครับ AD48 นะครับ 9,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ cross เบสนะครับ cross เบสสันซาวนะครับ cross เบสสันซาวนะครับ ตัวนี้ 1,800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ แล้วก็ cross MC Pro Sound นะครับ2,200พร้อมส่งนะครับ แล้วก็คมสันอ่ะแบ่งปันพี่น้องนะครับ คมสัน cross เบสนะครับผม Sub Z4 นะครับ ตัวนี้เอาแค่1,600พอพี่น้องนะครับ 1,600 บาทพร้อมส่งนะครับนี่ครับ อ่ะแบ่งปันนะครับ ผมสวยๆเดิมๆทุกตัวนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ จะมีสันซาวที่ตรงมุมจะไม่ค่อยสวยนะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่นอกนั้นก็ใช้ได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Soundbest นะครับรุ่น HR10 นะครับตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์ 4 ช่องนะครับผมเอฟเฟก แท้ 16 โปรแกรมนะครับผมใช้งานปกติทุกช่องนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมเป็นมิกเซอร์ Soundbest 10 ช่องนะครับผมตัวนี้เสียงดีเสียงหนาสไตล์ Soundcraft เลยพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมส่งและก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผม Soundbest รุ่น QM16R นะครับตัวนี้ มีตำหนิหนึ่งอย่างก็คือหน้าจอบลูทูธนะครับ ตรงนี้ไม่ติดนะครับ USB ใช้งานได้นะครับบลูทูธหน้าจอไม่ติด นอกนั้นนะครับทุกช่องนะครับใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับเอฟเฟก99 โปรแกรมนะครับผมมีอีควอไลเซอร์ในตัวนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับของใหม่หมื่นปลายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีตำหนินิดเดียวนะครับ พี่น้องท่านใดเป็นช่างลองไปแก้ไขดูนะครับ ก่อนที่จะเอามาตัวนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็ เอาแค่ 5,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้องนะครับ คุ้มๆแน่นอนนะครับ ของใหม่หมื่นกว่านะครับ นี่ครับ 5,500 บาทพร้อมส่งให้เลยนะครับ ทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่พื้นที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ผมจัดให้ราคานี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม โรเยนนะครับโรเยน L 1200นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับโรเยน L 1200นะครับผม 18 ได้ค่าละ2นะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับของค่ายประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ 5,800 บาทพร้อมส่งนะครับ 5,800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp ประกอบนะครับค่าย ETS Audio นะครับผมตัวนี้ 18 นิ้ว 21 นิ้วค่าละ4ได้เลยนะครับ เป็นรุ่น 5,000 วัตต์นะครับ 5,000 วัตต์นะครับ ETS Audio 5,000 วัตต์นะครับไส้แน่นๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ 18 นิ้วนะครับ โค้งรอนะครับ โค้งรอไว้ 4 ไว้ 5 นะครับ ข้างละ 4 ดอกนะครับ สบายๆนะครับ หรือว่าจะเป็น 21 ไว้ 4 ได้ 4 ดอกนะครับ 21 ไว้ 5 ข้างละ 3 นะครับผมตัวนี้ 9,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ใส่แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพไม่เอี่ยมนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีตำหนิสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับผมของใหม่ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทพี่น้องนะครับหมื่นน่าจะหมื่นกลางๆนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp Honic นะครับ มีเข้ามา 2 แท่นนะครับ รุ่น SA นะครับ24นะครับ SA 2400นะครับ เป็น Power Amp นะครับผม Switching นะครับน้ำหนักเบานะครับเป็น Switching น้ำหนักเบานะครับ3แท่นที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับเป็น Switching ทั้งหมดนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ก็ 18 นิ้วนะครับผมข้างละ 2 ดอกได้สบายๆนะครับหรือว่าจะไปขับกลางเล่นได้ถึงข้างละ4นะครับตัวนี้รองรับโหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับทั้ง 3 ตัวเลยนะครับโหลดได้ 2 โอห์มนะครับสามารถเล่นข้างละ4ได้เลยนะครับก็แท่นบนนะครับผม แกะฝาแล้วนะครับสติกเกอร์ไม่อยู่แล้วนะครับแต่ไส้ในเดิมๆนะครับผม 8,500 บาทนะครับตัวล่างสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ 9,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับสวยๆนะครับท่านใดหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวใหญ่ๆยาวๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับยาวมากนะครับผมสำหรับ Honic นะครับผม SA 2400นะครับ18 นิ้วได้ค่าละ 2 ดอกนะครับท่านใดสนใจเด้อ ราคานี้นะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับหน้าลาย NPE นะครับผม LDA 400นะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้นะครับ LDA 400นะครับใช้งานปกตินะครับต่อแบตได้นะครับ24 โวลต์นะครับ นี่ครับราคานะครับผม 3,200 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 3,200 บาท พร้อมจะส่งนะครับนี่ครับสีสวยนะครับ ตัวล่างนะครับผมเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ผมเป็น LDM นะครับ800นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ผมแรงขึ้นเท่าตัวนะครับ ตัวนี้ 400 นะครับ ตัวนี้ 800 พี่น้องนะครับ ตัวล่างนะครับผม 5,200 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 5,200 บาท พร้อมจะส่งนะครับ LDM 800 นะครับผมสำหรับ Power Amp หน้าลายนะครับ ผมท่านไหนสนใจเด้อมีมา 2 แท่นนะครับ สภาพสวยทั้ง 2 แท่นนะครับ ใช้ได้ปกติทั้ง 2 ตัวนะครับ test แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับผมตัวใหญ่ตัวสุดท้ายพี่น้องนะครับ ผมเป็น Power Amp Bose นะครับผม Bose Audio นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 20D นะครับ 20D นะครับ ตัวนี้ 18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับข้างละ 4 ดอกนะครับ สบายๆเลยไว้ 4 ไว้ 5 ได้หมดนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ผมตัวนี้กำลังวัตต์อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะพี่น้องนะครับ ผมตัวนี้เจ้าของเดิมใช้ขับดอก 18 นิ้วนะครับ ข้างละ 5 เลยนะครับข้างละ 5 ละ 6 เลยนะครับเจ้าของแจ้งมาอย่างนั้นเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับสีสวยนะครับสีสวยนะครับ นะครับเดิมๆนะครับ 100%เลยนะครับ ผมท่านไหนหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมแลก turn ได้นะครับ ท่านไหนมี power นะครับ ผมอยากได้ให้แรงขึ้นนะครับ ก็ยกมาแลก turn ได้นะครับ สินค้าอยู่ในตัวเมืองนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ทักเข้ามาก่อนได้นะครับ 0894064695 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ Bose นะครับ 20D นะครับผม 19,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ผมมี rack ไม้ส่งให้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตัวนี้ของใหม่ 27,000นะพี่น้องนะครับ ของใหม่ 27,000นะครับ ประหยัดได้ถึง 8,000 บาทเลยพี่น้องนะครับท่านในหาอยู่เด้อสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ19,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ผมทั่วไทยเลยนะครับรับแลก turn นะครับท่านไหนต้องการแลกต้องการ turn นะครับ รับหมดนะครับ พื้นที่ห่างไกลนะครับ ท่านต้องส่งสินค้าท่านมาก่อนเด้อส่งสินค้าท่านมาเช็คก่อนนะครับจะได้ปกติก็คือคุยราคาไว้นะครับตั้งแต่ที่ท่านส่งรูปมานะครับ ก็ประเมินราคากันนะครับ ก็ส่งมาแล้วปุ๊บสินค้าจะได้ปกติก็เดี๋ยวผมส่งสินค้าที่ turn นะครับ กลับไปให้นะครับ เอาตามนี้นะครับพี่น้องกติกานะครับท่านไหนสนใจก็เน้นโทรนะครับ หรือว่าทักไลน์เท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม